คุณผู้ชมคะพูดถึงปัญหา Tibet แนวทางที่ต้องการให้เกิดการแก้ปัญหาก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะคะแน่นอนสำหรับคน Tibet บอกว่าต้องการที่จะให้องค์ทะไลลามะเสด็จกลับไปเพื่อคงความเป็นประมุขเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณขณะที่รัฐบาลจีนยืนยันนะคะว่า Tibet เป็นส่วนหนึ่งของจีนและแน่นอนว่ารัฐบาลจีนต้องการที่จะปกครอง Tibet สำหรับสายตาของคนนอกอย่างนักเขียนอเมริกันท่านหนึ่งนะคะที่เดินทางผ่านเส้นทางต่างๆผ่านเทือกเขาหิมาลัยได้รับรู้ความรู้สึกของคน Tibet ยอมรับนะคะว่าปัญหาเรื่องนี้ซับซ้อนและแก้ไขยากมากแต่อย่างน้อยจุดเริ่มต้นก็คงจะต้องอยู่ที่การพูดคุยกันอย่างจริงใจและจริงจังของผู้นำทั้งสองฝ่ายค่ะ ความตั้งใจเริ่มแรกของการเดินทางบนเส้นทางซ่อนเร้นทั่วดินแดนแห่งเทือกเขาหิมาลัย ของ Matteo Pistono เป็นไปเพื่อแสวงหาพลังทางจิตวิญญาณของศาสนาพุทธในแบบ Tibet แต่เป้าหมายของเขากลับพลิกผันเป็นการผสมผสานการต่อสู้ทางการเมือง หลังจากได้สัมผัสถึงความรักและผูกพันของคน Tibet ที่มีต่อศาสนาพุทธและองค์ทะไลลามะ ศูนย์รวมทางจิตวิญญาณของคน Tibet Matteo ออกตัวว่ามอง Tibet ผ่านเลนส์การเมืองไม่ยากเพราะเติบโตมาในครอบครัวนักเคลื่อนไหว
It started out as a spiritual journey, but I was sort of raised in a political family, so the lens, how I see the world, is a little bit political. And my father was a labor activist, and so
Matteo บอกว่าการต่อสู้เพื่อ
I have that sort of
ความยุติธรรมและสิทธิมนุษย
in my blood, if you will.
ชนอยู่ในสายเลือดของเขา
So when I saw injustice and human rights abuses in Tibet,
เพราะพ่อเป็นนักเคลื่อนไหวด้าน แรงงาน
I felt as though I needed to do something.
Documentation and photographs of human rights abuses.
เขาบอกว่าช่วงที่เดิน ทางเห็นคน Tibet ถูกคุกคามและถูกทำร้ายเพียง
They wanted me to...
เพราะต้องการปฏิบัติตามหลักศาสนาพุทธและสวด
Experiences in Tibet showed me that how Tibetans'
มนต์เพื่อองค์
faith to the Dalai Lama,
ทะไลลามะทำให้เขาต้องใช้วิธี
their devotion to Tibetan Buddhism,
เสี่ยงเก็บคัมภีร์และ หนังสือในภาษา
and their feeling of nationalism.
Tibet ไว้ในเป้ เวลาเดิน ทางเพื่อที่จะช่วย
I was taken to see one Tibetan Lama who was scalded with
ลักลอบนำส่งออกไปยัง สหรัฐ
hot water and thrown into jail for 5 years
อย่างน้อยเพื่อรักษาวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของ Tibet ไว้
simply for holding up, encouraging others to pray for his long life.
ขณะที่องค์ทะไลลามะพลัดถิ่นออกจากกรุงลาซาไม่ต่ำกว่า 50 ปี วัดใน Tibet ถูกทำลายไปอย่างมาก ปีที่แล้วมีคนใน Tibet เผาตนเองเพื่อประท้วงรัฐบาลจีนไม่ต่ำกว่า 130 คน Matteo สะท้อนว่าพลังเรียกร้องในการแก้ปัญหาคงจะไม่เป็นผลถ้ามาจากคน Tibet ฝ่ายเดียวแต่ต้องเริ่มจากความเข้าใจของรัฐบาลจีน
The Chinese Communist Party is not a homogenous group. There's not a homogenous thinking. There are some individuals who know that they should change their policy in Tibet,
Matteo ระบุว่าภายในพรรคคอมมิวนิสต์
in Xinjiang, in elsewhere around China.
จีนมีความหลากหลายไม่ได้มีกลุ่มสายแข็งกร้าวเพียงอย่างเดียวมีคนจีนฮั่นมีคน Tibet แต่สมาชิกพรรคคงจะรับรู้ว่าถ้าใครแสดงจุดยืนที่แตกต่างเรื่อง Tibet ก็จะถูกโจมตีโดยฝ่ายตรงกันข้าม อีกด้านหนึ่ง Matteo สะท้อนว่าคน Tibet ทั้งหมดก็อาจจะไม่ได้คล้อยตามจุดยืนขององค์ทะไลลามะ ที่ยืนยันว่าไม่ได้ต้องการเอกราช แต่ขอให้ Tibet เป็นส่วนหนึ่งของจีน โดยเป็นเขตปกครองพิเศษ และคงภาษาและศาสนาพุทธไว้ นักเดินทางอเมริกันผู้นี้เห็นว่า จุดเริ่มต้นของการยุติความขัดแย้ง อาจจะต้องกลับไปที่การเปิดโอกาสให้องค์ทะไลลามะ เดินแสวงบุญผ่านเทือกเขาหิมาลัยโดยสงบ อย่างน้อยเพื่อให้พระองค์ได้สื่อสารกับคนใน Tibet ผ่านการเดินทางใต้ร่มแห่งพุทธะ คุณ Matteo มาไทยตาม คำเชิญของสำนักพิมพ์สวนเงินมีมานะคะ และจะบรรยายเรื่องเส้นทางการเดินทางใน Tibet ในช่วง 10 ปีนะคะ ที่เขาได้ไปสัมผัส 30 มีนาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ